เจอคนทักให้ลบเพลง บิว จิตรฉรีญาถึงกับงงเจอคนขอให้ลบเพลงฮอยกอดพุยอดรวยเหตุ เพราะเนื้อเพลงมีชื่อพ่อถามกู ต้องลบบ่ลองเอาชื่อพ่อตัวเองใส่แทนแต่ไม่ได้จริง ฮ่าฮ่า ทำเอานักร้องสาวบิว จิตรฉรีญาถึงกับเป็นงงกันเลยทีเดียว เมื่อเจอคอมเมนต์ใน MV เพลงฮอยกอดพุยอดรวยของตนเอง ซึ่งเผยแพร่ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา และมียอดวิวกว่า 22 ล้านครั้งบอกว่าเพลง เพราะแต่เนื้อเพลงมีชื่อพ่อขอให้ลบได้ไหม เพราะโดนเพื่อนล้อ เพราะค่ะแต่ไม่ชอบที่คำว่าวีวีมันเป็นชื่อพ่อหนูแต่ตอนแรกก็ไม่คิดไรพอเพื่อนที่โรงเรียนเอาเพลงที่มาแต่งล้อชื่อพ่อแม่หนูหนูไม่พอใจค่ะ อยากให้ลบเพลงนี้ทิ้งค่ะ โดยล่าสุด 27 ธันวาคม 2566 บิว จิตรฉรีญาได้แชร์ภาพคอมเมนต์ดังกล่าวลงใน Facebook พร้อมข้อความว่า กูต้องลบบ่อนี้ หรือมึงสิเปลี่ยนพ่อกับกู พ่อกูชื่อหนวด และหลังจากนั้นสาวบิวก็ได้แชร์สเตตัสอีกว่า ขั้นเอาวีวีออกเอาชื่อพ่อใหญ่หนวดใส่แทนมันสิคือบ่อสู555ลองร้องเบิ่งล่ะ ดังมาหนวดหนวด งานนี้ก็มีหลายคนเข้ามากดหาบอกว่า ได้อยู่อาจจะต้องลองเปลี่ยนเนื้อเพลงเป็นชื่อพ่อของนักร้องแทนบ้าง ก็บอกว่าสงสัย ต้องเปลี่ยนชื่อพ่อกันซะแล้วบ้าง ก็มาแนะนำคำอื่นๆ ให้ใช้แทนคำเดิมด้วย